สวัสดีค่ะสำหรับนักสะสมธนบัตรในคอลเลกชันของลายเซ็นนะคะ ท่านอาจจะต้องมีรายชื่อของรัฐมนตรีกระทรวงการคลังบันทึกไว้ ในความทรงจำว่า รัฐมนตรีกระทรวงการคลังคนก่อนก่อนคนปัจจุบัน คือคุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์นะคะ ส่วนผู้ว่าการธนาคารยังเป็นคนเดิมอยู่ คือคุณวีระไทยสันติประภพ และคนต่อมาที่มีลายเซ็นประทับบน ธนบัตรก็คือ คุณอุตมะสาวนายน ซึ่งดำรงตำแหน่งต่อจากคุณอภิศักดิ์ ในวันที่ เก้า กรกฎาคมถึง จากปี หกสอง ถึงปี หกสาม เป็นเวลา หนึ่ง ปี ลายเซ็นนี้จึงเป็นลายเซ็นที่สองของธนบัตรแบบที่ สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งต่อมา ก็มีการแต่งตั้งรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง คือคุณปรีดีดาวฉาย แต่ดำรงตำแหน่งเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น คือวันที่ หก สิงหาคมถึง วันที่ เก้า กันยายน ต่อมาวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมามีการแต่งตั้งและโปรดเกล้าแต่งตั้ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนปัจจุบัน คือคนคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคะ สำหรับรัฐมนตรี ที่อยู่ช่วงต่อจากคุณอุตมะถึงคุณอาคมคือคุณปรีดีดาวฉายไม่มีลายเซ็นบนธนบัตร เราจึงมีลายเซ็นของธนบัตร ในแบบที่เจ็ดซึ่งเป็น ลายเซ็นใหม่ต่อจาก ลายเซ็นเก่าของคุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์ซึ่งเป็นลายเซ็นที่มาจากแบบที่สิบหกของรัชกาลที่เก้าต่อเนื่องมา ลายเซ็นนี้คือลายเซ็นของคุณ อุตมะสาวนายนนะคะซึ่งพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว สิ่งที่จะให้ท่านได้ รับทราบคือ ความลับของธนบัตรแบบที่สิบเจ็ดในชนิดราคา ยี่สิบบาทคือ ช่วงต่อลายเซ็น ของหมวด ก็คือ ลายเซ็นจุดต่อลายเซ็นระหว่างลายเซ็นเก่าและลายเซ็นใหม่อะค่ะ ในหมวดเดียวกัน คือหมวดสามต่อจะเป็นลายเซ็นเก่าของคุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์นะคะซึ่งเป็นลายเซ็นที่ต่อเนื่องจากสมัย แบบที่สิบหกรัชกาลที่เก้า ต่อมาเมื่อมีการแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ คือคุณอุตมะสาวนายนที่ดำรงตำแหน่งหนึ่งปีอะค่ะ แล้วก็เพิ่งลาออกไปก็คือ ลายเซ็นที่สองนี้ก็คือ ช่วงต่อของหมวด สามตอและสี่ตอเป็นหมวดเรียงลำดับ ก็จะเป็นจุดรอยรอยต่อระหว่าง ลายเซ็นที่หนึ่งและลายเซ็นที่สองซึ่งเรียกว่าเป็นคอลเลกชันจุดรอยต่อของลายเซ็น ของแบบที่สิบเจ็ดชนิดราคายี่สิบบาท ต่อไปนักสะสมจะมีการสะสมทั้ง รอยรอยต่อลายเซ็นหมวดค่อมลายเซ็น รอยต่อลายเซ็นนี้ก็คือจะ ต่อ หมวด แล้วก็เรียงลำดับหมวดมาเป็นอีกอีกตัวเลขหนึ่งหรือ บางแบบจะเป็นหมวดเดียวกันแต่มีสองลายเซ็นก็คือ หมวดค่อมลายเซ็น เข้าใจนะคะแต่ถ้าเป็นลายเซ็นเก่าอยู่ที่หมวดสามตอแต่ลายเซ็นใหม่เนี่ยอยู่ที่หมวดสี่ตอก็คือเป็น สอง สองหมวดนี้คือจุดรอยต่อของลายเซ็นเก่าและใหม่ของรัฐมนตรีคนปัจจุบันที่มีลายเซ็นประทับบน ธนบัตร ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือ คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์เพิ่งดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม เรามาจับตามองดูนะคะว่าคุณอาคมจะดำรงตำแหน่ง นานจนถึงมีการเซ็นชื่อบนบล็อกธนบัตรหรือไม่ ถ้ามีก็คือคุณอาคมเป็นลายเซ็นที่สามของแบบที่สิบเจ็ด ในสมัยรัชกาลที่สิบนะคะ เดี๋ยวใน แบบ ที่สิบเจ็ดจะมีลายจุดรอยต่อลายเซ็นมาให้ท่านได้รับชมอีกในแบบชนิดราคาต่างๆแล้วถ้าในคลิปนี้ยังไม่เข้าใจดิฉันอาจจะทบทวน ความทรงจำในเกี่ยวกับลายเซ็นของธนบัตรและก็แนวทางการสะสมให้ท่านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ